สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆบ้านพี่นกน้อยเลยนะคะท่านผู้ชมอยากได้นพเก้าเนี่ยไซส์ใหญ่ๆไซส์ตั้งแม่เลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวป้าแมวพาดูก่อนนะเนี่ยเห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่นะคะไซส์ตั้งแม่เลยนะด่างทุกใบนะคะ
อืม
วันนี้พี่นกน้อยบอกโปรเคลียร์ตู้ต้อนรับปีใหม่ของเรานะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ โอ้โหกระถางแบบเนี้ยไซส์สวยแบบเนี้ย150 บาท FC แล้วค่าส่งวันนี้ล่ะ
ค่าส่งวันนี้นะคะก็คือเหมาแบบโอนนะคะพี่แมว
จ้ะ
50 บาทแล้วก็ปลายทาง70 บาทจ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม F กี่กระถางก็ได้ใช่ไหม50 บาทโอนนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วกี่กระถางก็ได้ใช่ไหม70 บาท
ใช่พี่ใช่เลย
โอ้โหท่านผู้ชมวันนี้ท่านผู้ชม F ให้ครบนะคะโอ้โห
ค่ะ
เจ้าจักรพรรดิเขาก็กัดสีสวยดูสินะสวยแบบนี้เลยเจ้าจักรพรรดิเท่าไหร่เนี่ย
อืม เจ้าจักรพรรดิ ขายอยู่ที่150 บาทเท่ากัน
150 บาทไซส์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วทำไมไม่ลดบ้างเจ้าจักรพรรดิลดลง
ลดเหรอคะ อ่า
ลด
ลดให้วันนี้วันเดียวนะคะเคลียร์ตู้แล้วก็แต่จะจัดใหม่นะคะก็คืออ่ะให้พี่แมวเนาะ100
พี่น้องน้อย จ้าวันนี้ นี่ไม่ใช่ให้ป้าแมวให้ FC ทุกท่านเลย
FC ป้าแมวเนาะ FC ป้าแมวดีกว่า
นะคะ 100 บาทท่านผู้ชมเจ้าจักรพรรดินะนี่สูงประมาณไม้บรรทัดได้แล้วนะนี่นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ 100 บาทเดี๋ยวป้าแมวก็ขอฝากเบอร์พี่นกน้อยก่อนนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ <laughs> อ่าใช่ค่ะใช่
โอ้ป้าแมวลืมไปพี่นกน้อย
ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคำอวยพรเลยอ่ะ
อืมสุขสันต์วันปีใหม่นะคะ
ใช่แต่ป้าแมวก็
ค่ะ
ซาบซึ้งในน้ำใจ FC เนาะทุกความอวยพรให้ป้าแมวนะคะก็ขอให้พรนั้นกลับไปหา
<laughs>
FC ทุกท่านนะคะหรือพี่ๆน้องๆต่างประเทศพี่น้องชาวเมืองไทยเรานะ
ที่อวยพรมา
ทั่วประเทศของเราเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่
ค่ะก็พรนั้นก็ให้กลับไปหาทุกท่านนะคะท่านผู้ชมถึงแม้ว่าจะส่งให้ป้าแมวก็ช่างไม่ส่งก็ช่างนะคะป้าแมวก็ขอให้พรเนี้ยกลับไปหาถึงทุกคนนะคะให้มีความสุขในครอบครัวของท่านทุกประการนะจ๊ะ
ค่ะ อืม
นี่นะคะป้าแมวขอฝากเบอร์พี่นกน้อยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่นะคะ add ไลน์ โทรได้ทั้งสองเบอร์นะจ๊ะถ้าโทรไม่ทันก็ย้ำๆหน่อยนะคะท่านผู้ชมโทรย้ำๆหน่อยเนาะบางทีก็ รับสายไม่ทันเนาะเพราะวันนี้ขายโปรถูกมากโอ้โห
ใช่ใช่ ค่ะวันนี้ต้องบอกว่า
แม่คุณเอ้ยถูกอะไรขนาดนี้
เทค่ะเทนะคะ
ตรงนู้นก็ต้องล้างตรงนี้ต้องล้างนะหนูนะล้างให้หมดเลยนะวันนี้โอ
ใช่ค่ะต้องเทเคลียร์ตู้นะคะปีใหม่แล้วเนาะจ้ะ
้ ยต้องทำความสะอาดใช่ เดี๋ยวก่อนจะมาที่นพเก้าเจ้าจักรพรรดิ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูที่เป็นถาดก่อนคือเป็นชุดเนาะ
ค่ะ
มีอยู่3ชุดนะคะ FC เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูเป็นชุดก่อนนะจ๊ะ ค่ะถาดสีแดงเป็นชุดที่1นะคะท่านผู้ชมชุดที่1เนี่ย300ส่งฟรี
ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะพี่แมว
ชุดที่1มีอะไรบ้างเดี๋ยวป้าแมวอ่านให้ฟังนะคะท่านผู้ชม 300ส่งฟรีนะคะซึ่งมีอยู่6กระถางนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวอ่านให้ฟังนะคะ
ค่ะ
ค่ะมีม่วงจรัสสกุล
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้ชื่ออะไรนะ
เทพทรงทาน
เทพทรงทานนะคะเขาจะกัดสีสวยมากนะคะเทพทรงทานนะ
ค่ะพี่แมว ค่ะ
นี่นะคะต่อมาก็เป็นศิลาหุ้มทอง
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม
ศิลาหุ้มทอง
มี หงสุวรรณนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะบอนในนี้ของเป็นของเรานะคะสวยมากนะคะถ้ากัดสีไปในหงสุวรรณจะสวยมาก
ค่ะ
โอ้โหแล้วอันนี้ชื่ออะไรเนี่ยรวยล้นฟ้ากระดูกขาว
ค่ะ ใช่ค่ะพี่แมวเรือล้นฟ้า
นี่นะคะท่านผู้ชมอยู่ในชุดที่1นะแล้วต้นนี้ล่ะ
คุ้มทรัพย์
คุ้มทรัพย์นะคะท่านผู้ชม
คุ้มทรัพย์แดง
นี่นะคะพี่นกก็จัดโปรให้นะคะ
ค่ะ
ต้อนรับปีใหม่เราเนาะโปรสวยๆแบบนี้6 กระถางนะคะท่านผู้ชมชุดที่1นะคะ300ส่งฟรีจ้ะ
ค่ะ ค่ะ ครับครับ
มาชุดที่2ค่ะชุดที่ 2มีศิลาหุ้มทองค่ะศิลาหุ้มทองนะคะ
จ้า ค่ะ
แล้วอันนี้อะไรเอ่ย
เทพธิดาค่ะ
เทพธิดาเทพธิดา
เทพธิดา
ต้นนี้ล่ะ
อันนี้ก็คุ้มทรัพย์ค่ะพี่แมว
คุ้มทรัพย์นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ต้นนี้
เทพทรงศิลป์
เทพทรงศิลป์โอ้โหอันนี้ขาดไม่ได้เลย
เทพทรงศิลป์ อันนี้
อะไรเอ่ย
อะไรนะสัจธรรม
สัจธรรมนะคะโอ้โหเป็นบอนที่
สัจธรรมค่ะ อ่า นี่เขาโตมากเลยค่ะ
ดี
ค่ะ
มีความหมายดีนะคะแต่ละชื่อเขานะอันนี้ก็เป็นนางฟ้าค่ะท่านผู้ชมนางฟ้านะคะนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ นาง ค่ะ
สวยๆเลยนะคะ
ค่ะที่สอง
อยู่ในชุดที่2นะคะท่านผู้ชม300ส่งฟรีนะคะป้าแมวว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
FC สามารถ แคปหน้าจอแล้วบอกพี่นกได้นะคะชุดที่ 2นะพี่นก
อ่า แคปหน้าจอมา
ยกไอ้นี้ให้ป้าแมวดูหน่อยสัจธรรมอ่ะโอ้โหสัจธรรมมันสวยมากเลยนะเนี่ยนะนี่นะคะท่านผู้ชมสัจธรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ มานี่แล้วจ้ะ
คุ้มทุกชุดนะคะเดี๋ยวมาดูชุดที่3จ้ะ
ค่ะ
ต่อมาชุดที่3มีองคุลิมานจ้ะนี่นะคะองคุลิมาน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีสัจธรรมค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
สัจธรรมเนาะแล้วก็มีอันนี้ศิลาหุ้มทอง
ค่ะพี่แมว ศิลาหุ้มทอง
นี่สวยๆเลย
ค่ะ
อะไรเอ่ยตัวนี้เนาะ
อันนั้นเป็น จริงๆมันเป็นลูกไม้เศรษฐีอะพี่
อ๋อ
จ้ะ
จำชื่อไม่ได้แล้วกันตัวนี้นะต้นนี้ล่ะ
ค่ะ เทพธิดาเหมือนกัน
เทพธิดานะคะต่อมาต้นนี้
ค่ะ พระนารายณ์
พระนารายณ์นี่นะคะ คือชุดที่3นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะชุดที่3 300ส่งฟรีนะคะมี3ชุดนะจ๊ะ FC
ค่ะ
ค่ะต่อมาด้านนี้นะคะเดี๋ยวป้าแมวแนะนำนะอันนี้เท่าไหร่อะไรเอ่ยหนู
บางใหญ่ค่ะ
บางใหญ่โอ้โหกัดสีสวยมากเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ บางใหญ่หน้านี้100 บาทจ้า
100 บาท FC โอ้โหสวย
ราคาเทๆนะคะวันนี้อย่าว่ากันนะ
วันนี้จัดโปรคือโปรต้อนรับปีใหม่นะคะให้
จ้ะ ใช่
FC ได้ F บอนสีสวยๆไปท่านผู้ชมค่ะเนี่ยทุกอย่างเนี่ยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
F ไปแล้วอะไปปลูกฟอร์มกอได้เลยนะคะไม้ของพี่นกน้อยอะคือเขาสูงแล้วก็โตต้นสวยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ค่ะ
นี่อะ
สุชาดา
จากสุชาดาจ้ะ
นางสุชาดาค่ะ
จ้ะ
นางสุชาดาขอที่150 บาท
150 บาทมี2กระถางนะคะ
ค่ะ
FC มี2 กระถางนะ
ค่ะกัดสีแล้วนะจ้ะพี่แมว
แล้วต้นนี้ล่ะ
ทวีลาภ100 บาทจ้ะ
ทวีลาบ100 บาทนะคะโอ้โหมาแล้ว
ค่ะ อ่าฮะ
มาแล้วมาแล้วถึงนพเก้าแล้ว FC นี่นะคะนพเก้านี่ไล่มาเลยนะ
ค่ะพี่แมว นพเก้าเลย
ป้ายสวยๆทุกกระถางนะคะป้ายทุกใบนะ
ค่ะ
150 บาทใช่ไหม
150 บาททุกกระถางจ้า
นี่นะคะทุกกระถางนะคะ FC นี่นะ
ค่ะ
นพเก้านะคะ
ค่ะ
สวยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ถึงป้าแมวไม่ยกก็สวยนะคะนี่นะคะ
ต้นโตค่ะไม่เล็ก
ต้นโตไซส์สวยแล้วนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเป็นเจ้าจักรพรรดินะคะ FC 100 บาทใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะเจ้าจักรพรรดิวันนี้ให้ไปที่100ทุกกระถางจ้า
100 บาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชมเจ้าจักรพรรดินะคะ100
ค่ะ
บาทจ้ะโอ้โหมาสุดท้ายก่อนนู้นเนี่ยท้ายๆอะไรเอ่ย
สุดท้าย อันนั้นเป็นลูกนะคะลูกเพชรสุวรรณโชติค่ะพี่แมว
จ้า
ค่ะมี2กระถาง
จ้า
ค่ะ ขอที่กระถางละ200บาท
จ้ะ200 บาทนะคะ
ค่ะ
FC โอ้โห 200 บาทเนาะ
ค่ะลูกเพชรสุวรรณโชตินะคะ
จ้าต้นนี้จ้า
ค่ะ ต้นนั้นเป็นเบญจรงค์น้ำทอง
จ้า
ให้150บาท
150 บาท
ค่ะพี่แมว
มันเหมือนมีสองต้นเนาะ
ใช่ค่ะมันเป็นเหมือนฟอร์มนะพี่
อ๋อมีฟอร์มสองมันเป็นสองต้นใช่ไหมเนี่ย
อ่าฮะ
สองต้นนะคะ 150 บาทโอ้โหราคานี้เทแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
สวยมากอ่ะบางใหญ่จ้ะ
เทเลยอันนี้เมืองใหม่นะคะ
เมืองใหม่ขออภัยขออภัยขออภัย
<laughs> เมืองใหม่ต้นใหญ่นะคะพี่แมว
ต้นนี้ต้นนี้
อ่า 150
150 บาทจ้ะแล้วต้นนี้ล่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็150ค่ะ
150 บาทนะคะมีสองต้นนะคะให้ไป 150 บาทเนาะโอ้โหวันนี้พี่นกน้อย
อ่า ค่ะ นั่นค่ะ
ใจ แบบอยากให้
เทไปเลย
FC เราได้บอนสีที่สวยกันเนาะป้าแมวว่าโอ้โหวันนี้ถูกมากเลยนะแล้วจัดโปรให้นะคะต้อนรับปีใหม่เนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
เพชรเกร็ดมณีนะคะ
จ้ะ
ต้นนี้ให้ไปที่300บาท
300 บาทนะคะท่านผู้ชมอย่าว่ากันนะคะวันนี้คือพี่นกน้อยต้อนรับปีใหม่นะคะอยากให้
ค่ะ
FC ได้ F บอนสีสวยๆแล้วก็
อือฮึ ราคา
คือวันนี้คือ
จับต้องได้
จัดโปรเคลียร์ตู้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
300 บาทนะคะเพชรเกตมณีนะ
เพชรเกร็ดมณี
ต่อมาจ้ะ
อันนี้เทพอมรินทร์ค่ะ
จ้ะ
ให้150บาทค่ะพี่แมว
150 บาทนะคะเทพอมรินทร์มี3กระถางนะคะ FC 3กระถางนะ
ใช่ มีเท่านี้นะจ๊ะ
จ้ะเอาต้นนี้จ้ะ
ม่วงมงคล
จ้ะ
ไซส์ใหญ่ๆเลย100บาทจ้า
100 บาทโอ้โหอันนี้ยิ่งโตยิ่งสวย
ค่ะเสวตโลหิต
จ้ะ
เสวตโลหิตให้400บาท
400 บาทนะคะท่านผู้ชมเสวตโลหิตนะโอ้มาต้นนี้ก่อนป้ายสวยเลยค่ะนี่
ค่ะ สมบัติสยามป้ายค่ะพี่แมว
จ้ะ
วันนี้ให้ไป250บาท
250 บาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ลดทุกต้น
ค่ะ FC ค่ะสมบัติสยามต้นนี้คือป้ายนะคะป้ายแบบนี้เลยนะคะป้ายสวยๆนะ
ค่ะ
วันนี้ให้200 บาท
ค่ะ200ไปเลยพี่แมว
นี่นะคะต่อมาสมบัติสยามอันเนี้ยพี่น้องน้อยบอกเขาลุ้นป้ายลุ้นด่างนะคะท่านผู้ชมลุ้นป้ายลุ้นด่างนะลุ้นป้ายลุ้นด่าง
ค่ะ ค่ะ
ให้ไป70 บาทโอ้โห
ใช่
FC ราคา 70 บาทนะคะมีอยู่3กระถางนะคะสมบัติสยามที่ลุ้นด่างกันนะนี่นะคะ
มี ค่ะพี่แมวค่ะ
สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะเขาจะ นี่นะคะเขาจะป้ายจะด่างแบบนี้นะอันที่กระถางที่ป้าแมวถือเนี่ยคือป้ายด่างแบบนี้แล้ว
อือฮึ
200 บาท
ค่ะ
FC ทำความเข้าใจนะอย่าไปควบป้าแมวพูดสะ
อ่ะ
70ไม่ใช่นะกระถางนี้200
<laughs>
บาทนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะที่ลุ้นด่างลุ้นป้ายคือ70 บาทจ้ะ
อือฮึ
นี่นะคะมี3กระถางจ้ะ
ครับ
ต่อมาด้านนี้เป็นศิลาเพชรนะคะ FC ศิลาเพชรเนี่ยเขาจะสวยมากนะคะเท่าไหร่เอ่ยหนู
อืม ศิลาเพชรเนี่ยจะมี
จ้ะ
กระถางเล็กอยู่สอง
เอาอันนี้ก่อน
อันใหญ่นะพี่เนาะอันนั้น
เอาหน้านี้เนี่ย
อันนั้น
เท่าไหร่
150
150 บาทนะคะกระถางนี้นะ 150 บาทโอ้สวยมากนะคะศิลาเพชรเขาจะกัดสวยมากอ่ะแล้วต่อมากระถางนี้จ้ะ
ค่ะ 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 อ่าหนูให้100
100 บาท
100 100หมดเลยพี่
100 บาทมี3กระถางกันแล้วกันเอาอย่างนี้นะ
ค่ะ ใครใช่ค่ะ
แต่ง่ายๆอ่ะ นี่นะคะ100 บาทมี3กระถางนะคะ FC ศิลาเพชรนะคะ
ค่ะ
ศิลาเพชรนะ
ค่ะ
มี3กระถางนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ต่อมาเป็นเทพอักษรานะคะ FC เทพอักษราสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ด่างสวยๆเท่าไหร่เลยหนู
ค่ะ เทพอัศรา250 บาทจ้า
250 บาทนะคะ FC ด่างสวยนะคะเทพอักษรานะคะกาบไม่ทิ้งเลยนะสวยมาก
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
โอ้โหเทพเทวาก็ป้ายสวยเลย
เทพเทวาวันนี้ให้ไปที่150 บาท
150 บาท
ค่ะ
วันนี้ถูกมากจ้าอะ
ค่ะพี่แมวค่ะ อันนั้นเป็นแก้วมณีแก้วมณียังอยู่ที่200
จ้า
บาทจ้ะ
จ้าโอ้โหสวยอเศรษฐีสุพรรณจ้า
จ้า เศรษฐีสุพรรณ100 บาทค่ะ
100 บาท FC นี่นะคะกัดสีชมพูมาแบบนี้เลยนะคะมี2กระถางนะ
จ้า
อ้าวขุนไก่จ้ะ
<laughs> ขุนไกรให้ไปที่200 บาทจ้า
200 บาทนะคะขุนไก่เป็นบอนป้ายนะ FC นะเป็นบอนป้ายแบบนี้นะคะท่านผู้ชม
อ่า สวยแล้วค่ะทรงสวยแล้ว
สวยแล้วนะคะ มี2กระถางนะคะ FC นี่นะคะ2กระถางนะ
ค่ะ ค่ะ
โหลดใหม่มากับป้ายแล้วนะจ๊ะ
อ่า อันนี้บัวหิมะค่ะพี่แมว
จ้ะ
บัวหิมะ150 บาท
150 บาทนะคะเป็นบัวหิมะ
จ้า
เขายิ่งโตไปเขาจะยิ่งสวยนะกระดูกใบเขาเนี่ยสวยมากนะ
ค่ะ
จ้ะชมพูทวีปจ้ะ
ชมพูทวีปไซส์นี้นะคะพี่แมว
จ้ะ
วันนี้ให้ไปที่200 บาท
200 บาทนะคะมี2กระถางนะท่านผู้ชม
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้หนู
อันนั้นเป็นเจ้าพระยา
พี่ยา น้าหมื่น
นาหมื่นค่ะ
จ้ะ
150 บาทจ้ะ
150 บาทอ่ะ2ต้นใน
ค่ะ มัคควานนะคะ
จ้ะ
100 บาทจ้า
100 บาทนะ
จ้ะ
อ่ะมาแก้วจ้ะ
มาแก้วนะคะมาแก้ววันนี้วันเดียวนะ
จ้า
100 บาททุกกระถาง
โอ้ย FC ค่ะรีบมานะคะมาแก้ว100 บาทจ้า
ใหญ่มาก
ศิลาหุ้มทองหน้าสวยๆเลยจ้ะ
ศิราหุ้มทอง150 บาท
จ้ะ150 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
จ้ะ
หน้าสวยๆเลยนะคะ150 บาทนะ
จ้ะ อันนี้นิลทรัพย์ค่ะพี่แมว
จ้ะ
นิลทรัพย์วันนี้ให้100 บาทจ้ะ
100 บาทนะคะท่านผู้ชม100 บาทนินทรัพย์นะจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ
มี2กระถางใช่ไหมหนู
มีสองค่ะ
จ้ะ
มีสองกระถาง
ต้นในนี้
จังหวัดสงขลาครับ
จ้ะ
มีสามกระถางจ้ะ
จ้ะ 3กระถางนะคะ
กระถางละ100 บาท
100 บาทโอ้โหสงขลาไซส์ใหญ่ๆที่สวยเลยนะคะ100 บาทเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ อันนั้นเป็นจังหวัดสุโขทัยนะคะ100
จ้ะ
บาทเช่นเดียวกัน
100 บาทอ้าวพายจันจ้ะ
พรายจันทร์นะคะขอ150 บาทจ้า
เหรอ
ใช่พี่เพราะว่า มันมาแพงด้วยไง
ทำไมไม่100เท่าสุโขทัยไปเลย
เทไปเลยใช่ไหม
เอ้ยขาย FC ป้าแมวเหอะ
โอเคพี่
นะ
ร้อยก็ร้อย
ขอต้อนรับปีใหม่หน่อย100
ค่ะ
บาทนะจ๊ะท่านผู้ชม
จ้าจ้าร้อยเท่ากันค่ะงั้น
พายจัน 100 บาทสุโขทัย100 บาทนะคะ FC
ค่ะ
นะต้นนี้จ้า
ต้นนี้เรียก
คุณหญิงนะ
คุณหญิง
จ้า
คุณหญิงวันนี้ให้150
จ้า 150อ้าวสุดปรารถนาหน้าสวยๆด้วยใช่ไหมเนี่ย
จ้า จ้า สุดปรารถนา150ค่ะพี่แมวไซส์ใหญ่นะ
จ้ะ 150บาทนะคะท่านผู้ชมไซส์สวยๆเลยนะนี่นะคะสุดปรารถนาต้นนี้จ้ะ
ค่ะ ค่ะ บันดาลทรัพย์เหลือต้นเดียว
จ้ะ
ให้150 บาท
150 บาทเนาะหนุมานจ้า
ค่ะ อมพระพลา100จ้า
จ้ะ
100พี่แมว
ต่อมาด้านนี้ อะไรเอ่ย
ณเมืองนนท์
จ้ะนางเมืองนนท์เท่าไหร่จ้ะเนี่ยสวยๆเลยเอาไปลุ้นด่างลุ้นป้ายกันนะจ๊ะท่านผู้ชม
ณ เมืองนนท์ ค่ะ100 บาทจ้ะพี่
จ้ะ 100 บาทเนาะ
ค่ะ
ยอดมงกุฎล่ะ
ยอดมงกุฎก็ให้ไป100 บาท
100 บาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
70 บาทไม่ได้เหรอต่อ
70 บาท ได้ค่ะ
อุ้ยท่านผู้ชมเอารีบมา F นะคะป้าแมวต่อแล้วเล่นลองใจพี่นกน้อยอ่ะ70
จ้ะ
บาทนะคะเขากัดสีกัดลายสวยแบบแล้วแบบนี้แล้วนะคะยอดมงกุฎนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ 70 บาทนะ
มีสองกระถางพี่ ค่ะ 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 มีสองกระถาง
ต่อมานี่ค่ะ
อันนี้เขาเรียกสอนนารายณ์นะคะพี่แมว
จะสอนอะไรเป็นบอลเก่านะคะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าจะให้สังเกตตรงที่ปลายใบมันจะแหลมนะคะนี่ สอนนารายณ์นะ
จ้ะ
สอนนารายณ์ก็คือให้ไปค่ะที่100 บาท
จ้ะ100 บาทนะคะมี2 กระถางนะคะ
จ้ะ
FC
วันนี้ใครไวใครได้ก่อนเนาะไม่ว่ากัน
มี2 กระถางจ้ะอ่ะ
สมิงเขาสมิง
พระราม เขาสมิง
ขาวสมิงค่ะพี่แมว100
จ้ะ
บาท
100 บาทโอ้แล้วนี่อะไรเนี่ยสวยๆ
จ้ะ อันนี้ทองอุไรค่ะเป็นฟอร์มแบบนี้เลย
เลอ
จ้ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
หนูก็ปล่อย100เท่ากัน
100 บาทนะคะท่านผู้ชมวันนี้ให้100
ค่ะ
บาทโอ้โห
ใครมาก่อนก็เลือกได้ก่อนเลยนะคะ
จ้า ต้นนี้จ้า
อันนี้เทพทรงทาน
จ้า
100 บาทค่ะพี่แมว
ค่ะแล้วต้นนี้ล่ะจ๊ะ
ลูกเพชรสุวรรณโชติ
ลูกเพชรสุวรรณโชติ
ไซส์เล็กนะคะในตู้จะเป็นไซส์ใหญ่ อันนี้ก็คือ150 บาท
150 บาท
จ้ะ
ค่ะต้นนี้จ้า
พญาพันวังค่ะพี่แมว
จ้า
พญาพันวัง100 บาท
จ้า100 บาทเนาะโอ้โหอะไรนะคะเนี่ยสวยๆเลย
ค่ะ ค่ะ <laughs> มีสามกระถางเขาเรียกว่าลูกเพชรมนตรานะจ๊ะ
จ้า จ้าลูกเพชรมนตานะคะท่านผู้ชมโอ้โหใบเขาจะออกเป็นม่วงๆแบบนี้นะ
สวย ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมดูปลายใบเขาสิคะจะออกเป็นน้ำเงินน้ำเงินนะคะป้าแมวเนี่ยชอบสังเกตปลายใบนะคะท่านผู้ชมนี่นะ
ลูก อืม อืม
เป็นริ้วน้ำเงินนะคะเนี่ยนะ
ค่ะป้าแมวช่างสังเกต
อันนี้จะเป็นริ้วแดงๆแต่ว่าเขาก็จะขึ้นน้ำเงินออกมาแล้วนะคะนี่นะ
อืม
นี่นะคะ
ค่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
150 บาทค่ะพี่แมว
150 บาทไซส์สวยๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่นะ
ค่ะ ไซส์ใหญ่
ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
ลูกนะคะลูกเพชรมนตราจ้ะ
จ้ะลูกไม้นะคะท่านผู้ชม
จ้ะลูกไม้เพชรมนตรา
ต่อมาถึงสุขีบ
จัดทับ
จ้ะ
ค่ะสุรีบจัดทับวันนี้ให้100 บาททุกกระถาง
กระถางละ100 บาทนะ FC นี่นะคะมีแค่นี้นะมี5กระถางจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมาเป็นนกน้อย
นกน้อยนำโชคนะคะ
จ้ะ
มี5กระถางค่ะพี่
จ้ะ
ให้ไปที่150 บาท
150 บาทนะคะนกน้อยนำโชคนะจ๊ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้หลวงปู่ขาวค่ะ
จ้ะหลวงปู่ขาวจ้ะ
ค่ะ หลวงปู่ขาวมีอยู่กระถางเดียวนะคะ
เท่าไหร่จ๊ะ จ้ะ
250 บาท
250 บาทนะคะท่านผู้ชม
ค่ะหลวงปู่ขาว
อันนี้เป็นรวยล้นฟ้าไหมเนี่ย
รวยล้นฟ้าค่ะพี่แมว
จ้ะ
ให้100 บาท
100 บาทนะคะรวยล้นฟ้ากระดูกขาวนะท่านผู้ชม
ค่ะ มีสอง
มี2กระถางจ้ะ
ค่ะ ต่อกันที่เหลืองนะคะ
จ้ะ
เหลืองทวีวัฒนา 100 บาทจ้า
จ้ะ 100 บาทนะคะเหลืองทวีวัฒนาโอ้โหสวยมากนะเขายิ่งโตไปยิ่งเหลืองและยิ่งสวยนะคะดูลายกระดูกใบเขาสิสวยมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะต่อมาด้านนี้จ้ะ
อันนั้นเหลืองวันชนะค่ะพี่แมว 100 บาทเหมือนกัน
จ้ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเหลืองวันชนะ กับเหลือง
เหลืองทวีวัฒนา
ทวีวัฒนานะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วมีเหลืองนี่เหลืองนึงค่ะนี่
ค่ะ <chuckles> เหลืองสดุดี
จ้า
ค่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม
ก็ให้ไปที่100 บาทเท่ากันนะคะ
เขาสวยหมดทั้ง3เหลืองเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋านี่นะ
ค่ะ ค่ะ
สวยมากแล้วก็เป็นชื่อเพาะชื่อมงคลนะคะน้อง FC
อ่า ค่ะ
สวยมากๆเลย
ค่ะ
จ้ะต้นนี้จ้า
ต้นนั้นเป็น ธาตุบางแก้วแผงค่ะพี่แมวมี2กระถางหนูให้กระถางละ70
จ้า
บาท
จ้า70 บาทนะคะ
ค่ะ
นางฟ้าต้นนี้มีในกระถางมี2ต้นจ้ะ
70 บาทจ้ะ
70 บาทนะคะ FC มี2ต้นคู่นะ
ค่ะ ค่ะ
หาต้นนี้จ้า
อันนี้เป็นลูกไม้ไก่
จ้าเท่าไหร่เอ่ยสวยจังเลย
ลูกไม้ ลูกไม้ไก่หนูให้100 บาทจ้ะ
100 บาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อมารัตนสินแบบนี้นะหนูป้ายได้สวยแบบนี้
รัตนสินขอที่150นะคะ
150 บาทมี2กระถางนะคะท่านผู้ชมนี่นะหลอดแดงมาแล้วนะ
ค่ะ อ่า โตแล้ว ไซส์ใหญ่อยู่
150 บาท2กระถางนะจ๊ะ
ค่ะ แล้วก็มานี่เลยนะคะลูกไม้ไก่เหมือนกันกับพี่แมวหน้าชมพู
ด้านนี้นะ จ้ะ
ลูกไม้ไก่หน้าชมพูก็ให้กระถางละ100 บาทจ้ะ
จ้ะ โอ้โหด้านนี้ลูกไม้
ลูกไม้ไก่หน้าชมพูค่ะ
จ้ะลูกไม้ไก่หน้าชมพูนะจ๊ะ100 บาทเนาะ
ค่ะ
แล้วต้นนี้ล่ะหนูสวยจังเลยกระดูกใบชัดเจนมากเลยเนี่ย
อันนี้ก็เป็น อะไรเขาเรียกสายพันธุ์ไก่ผสมกันนะคะพี่แมว
อ๋อเป็นลูกไม้เนาะ
เนาะ ค่ะเป็นลูกไม้100บาทเหมือนกัน
จ้ะ โอ้โหนี่ไก่ฮาวายมาแล้ว
ไก่ฮาวาย
เท่าไหร่เอ่ย
วันนี้ให้ค่ะ100 บาททุกกระถางจ้า
100 บาทไก่ฮาวายก็100 บาทโอ้โหแล้วต้นนี้ล่ะหนู
จ้า จ้าพี่
สวยๆเลย
ก็เป็นเขาเรียกอะไรนะพี่แบล็คเพร์ลคล้ายๆ100
เหมือนบักเธอ เป็นลูกไม้นะ
บาท
แต่เขาสวยมากนะใบนี่มันวาวเงาไอ้วาววาว <laughs> ค่ะต่อมาเป็นไก
<laughs> มันวาว
่
ค่ะ
อัมพันธ์จ้ะ
ไก่อัมพันธ์กระถางละ100
จ้ะ
บาทจ้า
100 บาทนะคะไก่อัมพันธ์นะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
อันนี้ก็ไซส์ตั้งแม่แล้วนะ
มี3 กระถาง อ่าฮะ จ้ะอันนั้น
ศิลาหุ้มทองแผง
ค่ะศิลาหุ้มทองแผงค่ะมี3กระถาง
จ้ะกระถางละ
100 บาทจ้ะพี่
100 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะโอ้สวยจังเลยศิลาหุ้มทองเนี่ยยิ่งโตไปยิ่งสวยนะ
ค่ะ อันนี้ ค่ะ
เนี่ยหน้าเขาจะสวยแล้วยิ่งไอ้ตัวนี้ยิ่งแผงยิ่งสวย
ค่ะไซส์ใหญ่อยู่
ตัวนี้จ้ะ
ตัวนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะเรียกประเภทลูกไม้เลยเนาะพี่ให้70
จ้ะ
บาท
โอ้เขาสวยมากนะดูสิหูใบเขา
ค่ะ
นี่นะคะขอบใบตัวนี้จะเป็นเขียวเขียวออกมัน
ให้70 ค่ะ แคปรูปค่ะแคปรูปมานะคะจะได้รู้ราคา
70 บาท จ้ะ ต้นนี้จ้ะ
อ่าอันนี้ก็เป็น
ลูกไม้เนาะ 70 บาทเหรอ
ลูกไม้ลูกไม้ไก่ใช่ค่ะ
70 บาทท้ายๆนี่คือ70 บาทนะคะ FC นี่นะคะ
70 บาท
70 บาทป้าแมวพาดูนะโอ้ยอันนี้ยิ่งสวยเยอะเลยหนู
ค่ะ อันนี้ขอที่100นะคะ
100 บาทนะคะท่านผู้ชม
ฟอร์มก็สวยหน่อยเนาะเห็นเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะสวยนะคะ100 บาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ค่ะพี่
FC สามารถโทรหาพี่นกน้อยได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยวันนี้บอลโปรเคลียร์ตู้นะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยถูกไม่มีใครว่าแต่พอเราต้อนรับปีใหม่เนาะเพราะว่า
ค่ะ วันนี้เคลียร์ตู้นะคะ ค่ะ อย่าว่ากันนะ <chuckles> ใช่
อันนั้นนะคือเราก็ขอกำไรกินบ้าง 30 40เนาะขอไปบ้างบางทีก็บางกระถางก็ถ้าเป็นฟอร์มสวยเราก็ขอสัก50
ลดพิเศษเลย ค่ะพี่ อืม
บาทเพราะว่าเราก็วิ่งไปรับมาไม่มี FC ไม่ว่าหรอกพี่นกน้อยอันนี้ไม่ว่าอันนี้คือเราเป็นโปรเคลียร์ตู้
ใช่ อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะ อ่า
อยากให้ได้ FC ทุกท่านได้เอาไปปลูกไว้เป็นคู่คู่กกก็จะสวยนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่นะคะ FC ไม่มีใครว่า
ค่ะ
เรานะจ๊ะ ป้าแมวก็ติดใจทั้ง ไอ้นี่ก็สวยเจ้าจักรพรรดิ
นพเก้า
แล้วก็มาไอ้นี่ก็สวยเทพอมรินทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
โอ้โหวันนี้โปรถูกมากแล้วก็มานพเก้าป้ายสวยๆแบบเนี้ยแล้วแถมนางวิชุดาและสุชาดานะป้าแมวชอบเพี้ยนเรื่อยเลยนะ
จ้ะ สุชาดาค่ะ
สุชาดานะคะ FC นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ป้าแมวก็ขอฝากโอ้โหยิ่งต้นนี้สิเป็นฟอร์มกอเนี่ยชื่ออะไรนะ
อ่าเบญจรงค์น้ำทอง
มีด่างมาด้วย ใช่เนี่ย
ค่ะ
สองต้นนะคะท่านผู้ชม
ค่ะเบญจรงค์น้ำทอง
นี่นะคะ ค่ะป้าแมวก็ขอฝากเบอร์พี่นกน้อยไว้อีกรอบนะคะท้ายคลิปนะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะช่วยกดกระดิ่งแล้วก็บอกต่อ
ค่ะ
พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะบอกต่อนะมาชมบอนสี
อือฮึ
ช่องป้าแมวนะคะ
ค่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กดกระดิ่งอ่ะดังกิ้งกิ้งแต่เนี้ยพี่นกมันก็จะแจ้งเตือนนะเวลาป้าแมวอัพ
<laughs> ใช่ค่ะ เวลาป้าแมวไลฟ์ใช่ไหม
ไลฟ์อ่ะนี่นะคะ
อัด YouTube ลงใหม่ก็จะแจ้งเตือนนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ป้าแมวก็ขอสวัสดีทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขไปกับ บอนสีสวยๆของพี่นกน้อยวันนี้นะคะโอ้ยสวยมากสวยมาก
ค่ะ
แล้วยิ่งไอ้เนี่ยยิ่งเนี่ย สวยมากเลยหน้าเนี่ยใช่ใช่ใช่เขา
ศิลาเพชร ศิลาเพชรค่ะ
ศิลาเพชรเขาจะมีหลายหน้านะพี่นกน้อย
ค่ะ
ค่ะ
สวยค่ะ
ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ